มหาจักรพรรดิ เริ่มแรกคุณสำเภา เนี่ยเขาก็เป็นทหารเรือ เขาสร้างพระ ทีนี้ก็มาขอ หลวงพ่อดู ขอคาถาบูชา หลวงพ่อก็เลย เขียนคาถาบูชาพระ แต่ในคาถาบูชาพระนะมันมีชื่อของมหาจักรพรรดิ มหาจักรพรรดิคือ King of the King หมายถึงจักรพรรดิยิ่งคือจักรพรรดิ ไอ้นี้ก็บอกหลวงพ่อที่อย่างนั้นทำไมไม่ พูดไปเลยคาถามหาจักรพรรดิ ก็บอกเขาจะเอาคาถาบูชาพระ พระก็เลยต้อง ตามใจเขา แต่ที่จริงอะนะ คาถาบูชาพระเนี่ยนะ ก็คือคาถามหาจักรพรรดินั่นแหละ ไอ้นี้ที่ไปที่มาของคาถานี้เนี่ย ก็มีมาตั้งแต่สมัยที่เมื่อก่อนท่านก็บอกท่านก็ อะไร เฝ้าวัด หลวงปู่ใหญ่ก็ไป สวดมนต์ ทีนี้เดินเดินไปก็ไปเห็น ก็เรียกชมพูปฏิสูตร ก็เลยมานั่ง อ่านตั้งแต่ หัวค่ำ ไปจนถึง เกือบเที่ยงคืนจนคณะ หลวงปู่ใหญ่กลับมา เพราะนั้นในเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าปางปราบพญาชมพูบดี หลวงพ่อจะได้ใช้คำว่ามหาจักรพรรดินี่มาจากปากท่านเองนะ ท่านบอกว่าถ้าเป็นยันจักรพรรดิเนี่ย เราต้องทำ อะไรพระพุทธเจ้าโดยมี พระอรหันต์80 องค์ พระพุทธเจ้าเป็นประธานพระอรหันต์80 องค์ นะ แต่ของท่านเนี่ย ก็คือว่า เป็นปางเขาเรียกชมพูปฏิสูตร สูตรก็แปลว่าเรื่องราวที่ว่าด้วยพญาชมพู นะ อย่างที่ท่านก็บอกอ่านไปก็ปิติไป เกิดปิติเกิดปิติจนกระทั่ง ถ้าพูดง่ายๆจิตเข้าสมาธิไปเลย แล้วตั้งแต่นั้นมา ท่านก็อิงอ้างอิง ซึ่ง มหาจักรพรรดินี่แหละ ทีนี้ อานิสงส์ อันนี้ย้อนไปหน่อยไปเปิดดูในหนังสือ ตอนที่สอบปริญญาโทเรียบร้อยสอบ defense มั้ง ท่านก็บอก เนี่ยนะอาจารย์ ข้าก็แผ่เมตตาไปให้ ข้าจำชื่อแต่อาจารย์ที่ปรึกษาแก แต่อาจารย์คนอื่นเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็บอกเอาละเอาอาจารย์เนี่ยแล้วก็เนี่ยขอให้ เมตตา เนี่ยพอสอบผ่านเสร็จก็มากราบท่าน ท่านก็บอกคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย หลังจากที่ข้าได้ เขาก็ใช้ตลอด แม้แต่การต่อกระดูกก็ใช้ สมัยก่อนเนี่ย ท่านมีความสามารถในวิชาต่อกระดูกก็ใช้ และตอนนี้พอ มาถึงจุดนี้ มีอะไรก็คาถามหาจักรพรรดิสวดไปเถิด สวดแล้วจะดี สวดแล้วจะรวยไอ้คำว่ารวยนี่หมายถึงอะไร จิตนั้นมีบุญนะ พอมีบุญก็เป็นที่มาของ สิ่งที่ดีงาม พูดง่ายๆบุญก็คือประจุบวกอะ แต่ใน คาถามหาจักรพรรดิจะมีพลังของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันเป็นอัปปมาโน เป็นพลัง infinity ซึ่งท่านซ่อนไว้ตรงนั้นแล้วท่านก็บอกว่า ปกติก็ไม่ให้ใครหรอก บอกทำไมอ่ะทำไมครับ ก็เขากลัว ศิษย์จะดีกับอาจารย์ ก็เก็บงำเอาไว้ แต่ข้าไม่กลัว ไป ของทุกอย่าง ข้าทดลองมาหมดแล้ว มาถึงมาบอกแกนี่ไง เพราะนั้นพวกที่มาเนี่ยก็เหมือนกับว่าข้าปรุงอาหารให้เรียบร้อยแล้ว มาถึงแกก็กินกันได้เลย คาถามหาจักรพรรดิเป็นที่มาอย่างนี้ อันนี้อยาก